เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 21 กันยายน 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้คุณมีเกณฑ์นะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ย้ายบ้านย้ายงานนะคะ ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ๆ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ การงานคล่องมือนะคะ การงานการเงินคล่องมือนะคะ หลาย ๆ คนนะคะกำลังคิดอยากจะย้ายบ้านย้ายงานนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางดีนะคะ ได้โชคได้ลาภจะมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนนะคะกำลังวางแผนอยากจะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือไปไหว้พญานาคนะคะ ช่วงนี้การเดินทางค่อนข้างดีนะคะ หลายๆ คนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ย้ายงานไปทำงานที่ต่างประเทศ ย้ายงานไปทำงานที่ไกลออกไปนะคะ การเดินทางค่อนข้างดีมากๆนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น สื่อนำโชคของคุณวันนี้ คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีเหลือง สีแดงนะคะ แล้วก็สีดำให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 2919 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ